สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะ มึงจะเกิดอุบัติเหตุก็แล้วกันนะถ้ามึงเกิดปั๊บเดี๋ยวกูสายเก้าวันเลย กูสายเก้าวันเลยอีเวนนะ มึงอย่าคิดว่ามึงแน่นะ อืมนะครับ
ขับรถก็เพิ่งจะเป็นไม่ใช่เหรอ
ขับรถก็เพิ่งจะเป็นนะเกิดอุบัติเหตุมันเกิดได้ถ้ามึงเกิดปุ๊บ กูเล่นมึงเก้าวันเลย กูจองว่าจองวัดรอมึงเลยอีสัตว์นะ อืม
ใครจะว่ายังไงก็ช่าง
นะครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างผม ผมจะพูดเลยคนไหนเล่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่บางคนถึงมันจะชั่วมันจะเลวมันก็แยกแยะนะ อีอีฝรั่งเศสมันแยกแยะเลย
ใช่ ฝรั่งเศสมันยังเว้นไว้ก่อนอืม
นะอีนี่มันยังรู้จักนะ
อืม
ถึงมันจะเลวมันยังมันยังแยกมัน มันยังแยกเลยนะเพราะอะไรครับเขาไม่ยุ่งเขาไม่เกี่ยวไง ใช่ไหมล่ะ อืมคนที่จะมาพูดเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เคยออกมาพูดในโซเชียลเลย นะครับเนาะ <coughs> แล้วมึงเกลียดกู แล้วมึงไปด่าเขา อืม นะครับ ไปด่าเขาที่เขาเกิดอุบัติเหตุ
ลากเขามา
เออลากเข้ามาไงครับพี่น้อง เอฟซี
เพื่อให้อะไรเพื่อให้พวกกูเจ็บช้ำน้ำใจเหรอ
อืม นะครับเอา
สันดานสันดานเสีย
ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยววันใดวันหนึ่งเดี๋ยวกูยำมึง กูสายแม่มึงเก้าวันเลยอีเวนนะ อืม นะครับ ขับรถก็เพิ่งจะเป็นนะ มึงจะปากดี นะ อ่าขับรถเพิ่งจะเป็นปีไม่ไม่ถึงปีสองปีนะ เดี๋ยวรอดู นะครับรอดู <coughs> อันนี้ไม่ได้ชนหมานะทีนี้จะไปชนคนนะอีเวน นะ อืมเดี๋ยวนะครับบาปกรรมเวรตามทันมึง บาปกรรมเวรตามทันมึงอีสัตว์นะ อืม ตอนนี้ก็ที่ดินก็ไม่เหลือแล้วครับเขายึดหมดแล้ว
เดี๋ยวถ้าเขาเดินหน้านะแม่งหมดเลยแหละเหลือแต่แปลงที่มีโฉนดอันนั้นแหละอืม
อืม เดินหน้าเลยจะไปกลัวแม่งมันทำไมครับพี่น้องครับจี
เดินไปเลย
เดินไปเลยครับโคตทรงโคตซอยู่ไหนมันไม่มี นะครับเขาจะให้เขาให้เลยนะครับนะ มันไม่เกี่ยวนะครับ เดินไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่กระทำผิดสักอย่างจะไปกลัวหาอะไรครับ
ค่ะพี่ตุ๊กตานะคะอ่าที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวมันก็ด่าฝรั่งเศสที่มาห่วงใยพ่ออันนั้นเขาก็ยังถือว่าโอเคเขายังละเว้น
อืม มันถือว่าถือว่ามันโอเคอยู่นะ
เขายังละเว้นกับพ่อส่วนของพ่อหนูนะคะเขาด่าเขาด่าเฉพาะพวกหนูมันก็โอเคอะค่ะ
เออ คอมเมนต์มันโอเคอยู่ อืมด่าเฉพาะกู
เขาไม่ลามเขาไม่ดึงพ่อหนูมาอืม
เพราะมันเพราะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกมึงเลย
แต่อีนี่น่ะอืมอีสัตว์เนี่ยนะอืม
ขนาดมันเป็นถึงลูกศิษย์
มันเป็นลูกศิษย์ แล้วก็เป็นคน
ที่คอยช่วยเหลือด้วยเหรอ
เออ
เคยให้งานทำ กรีดยงกรีดยาง ไม่มีรายได้
เขาอาจจะไม่เห็นเป็นบุญเป็นคุณหรอกแต่ว่าเออ
แต่ยังมาทำตัวแบบนี้ ก็แล้วแต่หัวมัน
เออแล้วแต่หัวมันแต่มันไม่มันไม่สมควรคนอื่นเขาก็ยังละเว้นอ่ะแม่งนี่หืม
ก็แล้วแต่หัวมัน อืม ขนาดนู่นแม่นางเอกเขาก็ยังมา แต่มึงก็อีส้นตีน อ่าขับรถเพิ่งเป็นนะครับ ขับรถเพิ่งเป็นเออทำเป็นแสดงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเดี๋ยวมึงนะกูบอกไว้เลยนะ อืม
ก็ยังว่าเลยเนาะขนาดพ่อแม่ตัวเองมันก็ยังไอ้นี่ได้เนาะคนแบบนี้นะอืม
กู <coughs> กูบอกไว้เลยนะ ไม่เกินหนึ่งเดือนกูนับจากนี้เป็นต้นไปเลยไม่เกินหนึ่งเดือน อ่า
ใช่ค่ะด่าแม้กระทั่งครูบาอาจารย์อันนี้เราไม่ได้ใช้สิทธิ์อย่างอื่นหรือว่าล้ำเลิกบุญคุณอะไรนะแต่ว่าถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของมันเลยนะ
อืม
เออ มันอ่านออกเขียนได้เพราะอะไรเพราะมีครูบาอาจารย์ใช่ไหม
อืม
อันนี้มันก็พึงสังวรไว้ด้วยนะ เออมันด่าแม้แม้กระทั่งบุพการีไล่มาครูบาอาจารย์ไล่มาผู้มีพระคุณโอ้โหมันเล่นแบบนี้เลยอีนี่นี่
อืม ครับผมชั่วช้าสามานนะมึงเนาะอิสารเลว
อืม
อืม
คนแบบนี้คือต่ำช้าสารเลวอ่ะสมควรแล้วค่ะ อืม
นี่แหละครับไม่เจริญหรอกกูบอกไว้เลยนะ ไม่เจริญครับ ครูบาอาจารย์ ที่เคยอบรมสั่งสอนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่เจริญครับคนแบบนี้กูกูพูดได้เลยมึงไม่เจริญหรอกนะ
ไล่มาก็บุพการีผู้ให้กำเนิด
เอ่อบุปการีผู้ให้กำเกิด
ครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนให้ความรู้ ผู้มีพระคุณผู้ช่วยเหลือ มันด่าแหลกค่ะมันว่าทุกคนค่ะอีนี่นี่
ได้เลย แล้วเขาไปด่ามึงไหมล่ะ
แต่หน้าจอนี่โหมันนั่งกระซิกกระซิกทำตัวน่าสงสาร
โนอีสัตว์
อืม
อืมดูนะครับพฤติกรรมของมันนะครับ อ่าดูนะครับพฤติกรรมของอีนี่นะครับใครจะสงสารก็สงสารมัน
อันนี้คือครบสูตรเลยค่ะ
<coughs> ก็พูด
ครบสูตรคนเลวระยำค่ะแบบนี้นะคะอืม
อืม เห็นไหมครับ อืม เจริญถอยหลังอยู่อยู่ตอนนี้ ใช่ รอดูนะครับรอดูนะครับความชิบหายของอีนี่นะ อ่า ที่ดิน ที่ซื้อไว้ซื้อไว้
ทุกวันนี้คดีความก็งอก เต็มไปหมดแล้วนี่
งอกแหละครับ
อืม
อืมคดีความงอกเรื่องนั้นเรื่องนี้
ใช่ค่ะคนเราดูถูกใครไม่ว่าอย่าดูถูกบุพการีผู้ให้กำเนิดเออจะไม่มีวันเจริญโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ด้วย ใช่ค่ะคุณกนกพรแล้ว คือมันครบสูตรอะ
อืม
เออ
แล้วแล้วเขาไปว่าเขาไปด่าอะไรมึง ฮะ แล้วมึงทำไมมึงถึงลาม ฮะ ตอนนี้ ลามถึงผู้ใหญ่บ้านแล้วนะตอนนี้นะ อ่าลามถึงแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านนะครับตอนนี้นะ มันเป็นยังไงมึง หืม
พิจารณาตัวเองได้แล้ว
<laughs> พิจารณาตัวเองได้แล้วนะ กูพูดได้เลยนะกูพูดได้เลย
ไม่มีใครทำอะไรมึงหรอกมึงไม่ต้องกลัวหรอกไออิทธิพลมืดอิทธิพลดำอะไรอะไม่มีมีแต่แต่กับมึงอะไรทำกับคนอื่น
อืม อย่าไปกลัวอะไรไม่มีหรอกอิทธิพลมืด
นี่จะมึงอะไรข่มเหงคนอะ
อิทธิพลอะไรนะ อืมนะ ให้มันเก่งตลอดรอดฝั่งนะอีลานะนะ
เพิ่งจะมาได้มามีไม่กี่ปีทำเป็น
อืมครับผม
เหยียบหัวคน
โอ้ยคนบ่เคยได้เนาะ
เหยียบหัวคนไปทั่ว
อืม สามพันเหมือนเทือน เงินได้มาจากไหนครับได้มาจากการบริจาคครับนะ ไปปักหมุดบัญชี
บ่แมนบ่หาด้วยน้ำผักน้ำแรง
ชวนตีน มึงคือหามาสิบแปดสิบเก้าปีห้ามึงเงินมึงก็ได้สามพันหนึ่งก็คือว่าไปหลินให้โลกก็ได้เฮือนโอ้ยอีห่ามึง
เล่นไฮโลจนได้เฮือนได้รถไถเด้
อ่าได้เมิดกูยางเลยย้อนหลินไฮโลครับพี่น้อง เอฟซี
เล่นไม่ได้เสียนะจ้าเล่นไฮโลนะจ้า
โอ้ยตายแล้วเนาะ <laughs> เออมึงจะไปเฮ็ดตายอย่างสวนมันคือบ่ตั้งต่อเล่นแต่ไฮโลนั่นน่ะ
<laughs> อืม
แต่ว่ามันได้ปานนั้นน่ะ เงินไปคือเหลือสามพันอีห้ามึง นะโอ้ย
สั่งกันบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วไปหาเล่นไฮโล
นะครับ ว้ายตั้งต่อลินต่อไฮโลเลยเนาะไปงานศพงานเฮือนนั่นเฮือนนี่ไปเลยหมด
<laughs> อืม แม่
อ่าจังหวัดนี่ไปคู่คู่บ้านเลย
ไปใช้เขาก็บ่เล่นน้ำแล้วบัดนี้
นะครับนะ
แบกเมเขาเลยสั่น
อืม
<laughs> ตัดตัดทางทำมาหากินเจ้าของ
แต่แล้วจะมันเงี้ยแต่มองกับเจ้าผู้เดียวอยู่เพื่อนผู้จ้างเลยเนาะ
เขย่าเองแท่งเองบ่
เอออย่ามันลืม
<laughs>
ก็แกลกอยู่เลยมันขึ้นก็แกลกอยู่เลยนะอืมนะ
ฟังเสียงแท่งเองบัดนี้บ่
อืมแต่ว่าคัดถ้วยอยู่บ่จัก
<laughs>
เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราพูดซะได้เต็มปากนะอืมหามาสิบแปดสิบเก้าปี เหลือเงินสามพันโอ้ยอีเวน
เรา
นะ
เราก็เป็นคนเล่นเหมือนกันนะคะแต่เราเล่นน่ะเล่นได้นะคะเล่นจนได้ได้บ้านนะคะอืม
<coughs> อืม บ้า โอ้ อืมจนได้บ้านเนาะ
อืม
เก่งนะมึงนะ
ได้รถไถนะคะ
อืมคักเนาะมึง
อืม
นะ อืมเห็นไหมครับ มันก็ได้มาจากไหนครับได้มาจากการบริจาคพี่น้องเอ้ยอย่าเว้าหลายนะ อืมเพิ่นบอกว่าหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพิ่นโอ้ยจะไม่แห้งน้ำพักน้ำแรงคักนะมึงเนาะ
มีคนก็ว่าว่ามันน่ะเป็นแม่เป็นแม่ไฮโลมันก็เลยออกมาว่าว่า
อืม
มันเล่นนะมันไม่ได้เสีย
บ้าโอ้
อืมมันเล่นนะมันเล่นได้จนได้เฮือนได้ซานพุ่นเด้ออืม
<coughs>
ค่ะ
อืม จนได้เฮือนได้ซ่านหมอก็บ่ว่าหลังล้านเนาะ <laughs> คือแง้มสังกะสีอยู่จ้ะ แม่นบ่
ค่ะเขาเรียกคนอัปปีค่ะคุณปานสิริ
อืม นะ
ด่าพ่อแม่บ่พอมาด่าครูบาอาจารย์อีกได้อบัดนี้
อืม
ไผเคยดีนะไผเคยมีบุญคุณด่ามันหมด
บ่ได้สน
เนรคุณหมด
ชัวร์
สัวคัก อันด่าอัน